สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวตุ้ยรายงานสถานที่นะครับเนาะ เป็นจังได สถานที่เป็นงานบุญงานหยังครับ บุญกฐินเนาะพี่น้อง นี่ สถานที่ก็กว้างขวางดี นี่ครับ ส่วนทางเจ้าพงเจ้าภาพเพิ่นก็เตรียมน้ำเตรียมหยังเตรียมไว้ให้เฮาแล้วครับ ทางพี้ครับเนาะ สถานที่ก็โอเคพี่น้อง กว้างขวางดีครับ เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งทางนี้ก่อนครับ สอบถามเบิ่งทางนี้ก่อน สอบถามเบิ่งแล้วว่าเป็นจังไดเนาะ
เป็นเพราะกรรมนี้แหละ เป็นเนื้อปลาเฮาเปลี่ยนปลาเฮาเวียนเกิดขึ้นไปเรื่อยอยู่บ่เซา เป็นเพราะกรรมนี้แหละเจ้า ถ้าเฮาเปลี่ยนเวียนสลับพาให้กลับคืนเวียนเปลี่ยนไปดอกแต่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเฮาก็เอาทรัพย์ภายนอกมาเป็นอริยทรัพย์ คือทรัพย์ภายในของเฮา ให้มีแต่สิ่งที่ดีที่งาม ในจิตในใจ เป็นที่พึ่งพากับชีวิตจิตใจของเฮา ตลอดครอบครัวและชาติและลูกหลาน วันนี้เฮาได้อุทิศส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ให้แก่บิดามารดาของเฮาต่อไป ขออนุโมทนาสาธุกับบุญกุศลที่
สวัสดีครับอีแม่ สวัสดีครับ แซ่บบ่
แซ่บจ้า
ได้หยังกินเนาะบัดนี้ ของหวานเนาะ อันนี้ภาษาบ้านเฮาผู้ไทยหรือผู้ญ้อ
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ไทยกะเทิน บ่แม่นผู้ไทยแท้ ญ้อ กะแม่น ผู้ไทยกะแม่น อัน
บ่
ได้เอาสาดมาปูนำบ่นี่ อันนี้แม่ อีแม่คนบ้านใดนี่ แม่บ้านนี่บ่ ฮู้จักวงนี่บ่ วงสาวน้อยฮู้จักบ่ ฮู้จักไผ
จักแบบเดียวอันนั่นแหละ
แต่ยังบ่เคยเบิ่งสาวน้อยจักเทื่อบ่ เบิ่งแต่ในโทรศัพท์ บ่ได้เบิ่งของจริงจักเทื่อ นี่ล่ะ เคยแต่ได้ยินหรือว่าเคยเบิ่งแต่โดนแล้ว บ่ ตั้งแต่ โอ้ ตั้งแต่หลายปี ตั้งแต่แบบเขาเฮ็ดมาใหม่ยังบ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งหยัง ฮู้จัก อีน้อย อีหล่าอุ๋งอิ๋งฮู้จักบ่ เด็กน้อย น้องอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งน่ะ ฮู้จักแต่ในโทรศัพท์ มื้อนี้เจ้าถ้าเบิ่งโลด สิเป็นจังได๋ อันนี้กฐินเนาะ กฐินบ้านเฮาเนาะ กฐินเนี่ย โอ้ ยังบ่ได้เห็นตัวจริงจักเทื่อ โอ้
ธรรมดาแนวกล้วยก็ได้ดอกมันทอก
เออ ถ้าเบิ่งแล้ว ฟ้าวสาดมาปูเด้ บ่สาดมาปูบ่ได้เบิ่งเด้ เต็มเด้ คนหลายอีหลีเด้ ครับ เพิ่นว่าหันหน้ามาทางพี้เด้ล่ะครับ
บุญตา
เพิ่นจะหันหน้ามาทางพี้ครับ
โอ้ แม่นว่าให้
สงสัยครับ ย่านแม่นเท่านั้นแหละ เพิ่นบอกว่าจั่งซั่นแหละ
ที่เกิดขึ้นก็ภัยมรณะ อันว่าบุญตาเอ๋ย อย่าได้เป็นฉันนั้น ที่ก็
บ้านใหม่โพธิ์ศรี อันถามมัน ถามทางมาว่าบ้านใหม่โพธิ์ บ่จัก บางคนบ่จักเด้ เขาว่าบ้านคำสะอีน่ะฮู้จักว่าซั่น
เสื้อ
บ้านใหม่โพธิ์ศรีว่าบ่จักปานใดคนน่ะ
บ่ได้มาจักเทื่อบ่บ้านนี้นะ
บ้านสาวน้อยบ่ บ่เคยมาจักเทื่อเด้ครับ บ่ได้มาเล่นจักเทื่อ บ่ได้มาเล่นนครพนมจักเทื่อ บ่เคยได้มาจักเทื่อ
เจ้าอยู่ที่ใด
ข้อยเป็นคนมุก ข้อยเป็นคนมุกดาหาร ครับ เอ้า แต่ผมไปอยู่เมืองหมอลำเนี่ย ผมอยู่กับหมอลำมา 5-6 ปีเด้
โอ้ เจ้าสิไปนำหมอลำเนาะ
ครับ ผมไปกับหมอลำสาวน้อย แต่ผมเป็นคนมุกดาหาร
ข้อ 2 ให้อุดหนุนการงานช่วยมือดอกตามท่าน
นี่ครับพี่น้องเนาะ เล่นอยู่ร้อยเอ็ด 200 กว่ากิโลพุ้นแหละ
ข้อ 4 นั้นประพฤติดีแท้ๆ
อีกประมาณพุ้นละ เที่ยงๆ พุ้นละ บ่ายๆ แล้วมาฮอด
ข้อที่ 5
เวที
กลางยามได้ห่างน่ะ มันจะกินแล้วไว
โอ้ย แล้วตั้งแต่กระทันครับ ก่อน 3 ทุ่มนี่ดอกแจ้งเนาะ เล่นสอดแจ้งนะ
ก็บ่ลืมแท้ๆ ตายแล้วก็บ่ไล่
ม่วนๆ นะครับเด้อ เอา นี่ครับพี่น้อง โอ้ บ้านใหญ่เติบเลยเนาะ บ้านใหญ่เติบเลยเนาะ
ต้นหมากมีมองหน้าหวานบิดาและมารดาเป็นคนที่ปลูกฝังเอาไว้ ให้คนเป็นผู้
สามพุ่นบ่ โอ้ โอ้ย ทางพุ่นแซ่บบ่ข้าวปุ้นน่ะ แซ่บบ่เนาะ กินบ่เอิ้นบ่กล้า บ่เอิ้นแน่เนาะ
ยามผู้เฒ่าแก่แล้ว
พอกินเวิร์น กินเวิร์นแค้นข้าวปุ้นได้เจ้า
อย่าได้มีใครข้ามใน
นี่ครับพี่น้อง
แก่ถึงยามแลงและเช้า
อันนี้คนบ้านไหนครับ ในบ้านนี่บ่
อย่าได้คิด
อามาคือบ่สาดมาปูนะ มาปูสาด จองเบิ่งหมอลำนำตัว เนี่ยพี่น้อง เพิ่นว่าปากบ่ติงเลยพุ่นนะ โอ้ย ตะกี้กินคำใหญ่กันนี่ได้พี่น้อง พอดีออกกล้องนี่กินคำน้อยลงหน่อยลง
<laughs>
ใช่ครับ อ๋อ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวผมมาเอาเองเลยครับ บ่เป็นหยังดอก ขอบคุณหลายๆ ครับ ถามแน่ เคยได้ยินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ่
ได้ยินอยู่แล้ว เห็นจักเทื่อ
เพราะว่าทางนี้เพิ่นมาอีกคัน บ้านตอง โดยเฉพาะบ้านตองเนาะ เพิ่นมากับหมอลำคณะใหญ่ๆ มาเนาะ
แม่นไปหาเนื้อผู้ผูกแขนให้
แซ่บอยู่บ่ ผู้ละคน แซ่บบ่ เออ มึงเนี่ยพี่น้อง
ให้ฮู้ด้วย
กินแบบบ่เอิ้นเลยพี่น้องเอ้ย โพดโพ แค้นคอ ติดคอนะแม่เนาะ โอ้ บ้านใหญ่เนาะ บ้านเฮานี่บ้านใหญ่เนาะ สามหมู่บ่ ป๊าดเนาะ บ่มีหมอลำโดนแล้วบ่ทางนี้ บ่เคยมีจักเทื่อ บ่ มาเจ้า เจ้าเฮ็ดของแท้ซะบ้านเจ้านี่ เอาสาวน้อยมาได้จังได๋ สุดยอดอีหลีว่ะ สุดยอดอีหลีเด้ เอา ค่อยๆ เบิ่งนี่ คิวงานนี่ มีนครพนมมื้อเดียวแหม นี่แหละ มื้อนี้แหละ นี่ อยู่นี่แหละนี่ ครับ ลาวเซากินเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยไปซะดอก เออ อิ่มแล้ว <laughs> ม่วนๆ นะครับ เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกัน เดี๋ยวจักหน่อยมาถ่าปู่ไหน ซั่นเจ้าบ่ได้เบิ่งนี่เด้ พี่น้องทางมุกดาหารเขาสิมาหลายเด้ คือว่าบัตรละ 100 บ่นี่ อ้อม อ้อม อ้อมนั่นนี่ว่าอ้อมเนาะ พี่น้องทางมุกดาหาร ทางนาแก FC หลายเด้ สาวน้อยนะ ข่อยคันแม่นคนลาวเขาข้ามมาได้ เขาสิข้ามพู้นแหล้ว
ประกาศให้เทวดา
เพิ่นได้พี่น้องเพิ่นเวิ้นอยู่ โอ้ย สาวผู้ไทยกระเทิน สาวผู้ไทยเหยาะ สิแม่นผู้ไทยแท้ก็บ่แม่น ลาวก็มีแม่นกระเทิน แม่นเนาะ โอ้ นะ <laughs> เราอิ่มเลย <laughs> นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิรายงานให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง สถานที่ อันเพิ่นว่าสิพอบ่เนาะ ว่าซะ อันนั้นเพิ่นเป็นไผครับ โทษเด้อ อันเจ้าภาพเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ ผู้นั้นน่ะ ผู้ใหญ่บ่
ผู้ใหญ่เก่าจ้ะ เพิ่นเนี่ยเพิ่นผู้จัดงานน่ะ
ผู้จัดนั่น จ้ะ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เก่า ลาวแฮงย้านบ่พออยู่ ผมว่าบ่พอแน่นอนว่าซะ บ่พอแท้ๆ แหละ เขาเจ้าบ่อ้อมมาเบิดนี่ <laughs> เพิ่นแน่พี่น้อง โอ้ย สาวบ้านใหม่โพธิ์ศรีเพิ่นเวิ้นอยู่ โอ้ย ข้อยถามนี่ เจ้าตากแดดจักเทื่ออยู่บ่นี่นะ เจ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่บ่
บ่ได้เกี่ยว บ่ได้เฮ็ดนา
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดนา
เจ้าคือขาวคักแท้พวกเนี้ย เจ้าอยู่แต่บ้านบ่ เจ้าบ่ได้ไปกรุงเทพฯ บ่
ไป
อันนี้เจ้าเพิ่งลงมาบ่
มาได้ปีกว่า
โอ้ พวกนี้พี่น้อง เอาละ เอาละ ข้อยย้านเจ้าบ่อิ่ม กินซะกินต่อ <laughs> ตอนนี้หัว <laughs> นี่ครับพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิรายงานให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศครับ นี่ สุดยอดเลย แต่อีแม่มาเอาบุญบ่ มาเอาบุญเอาทานเนาะ อายุเท่าไหร่เลยนี่ ฮะ 80 แล้ว ปะโต คือแข็งแรงครับแม่ ระวัง ระวังเด้อ ครับพี่น้อง ข้อยสิมาย่างเลาะหาเบิ่ง LED ข่อย เอ้า LED ข่อยเหี่ยไปไสบัดนี้ โอ้ เพิ่นหนีไปไสบัดนี้ คือบ่เห็นแล้วบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง <coughs> เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนพี่น้อง บ่ได้เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกับอันผู้อันชาวบ้านชาวซองดนแหละ ชาวบ้านไทบ้านไทเมืองดนแหละพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็นี่ครับ สไตล์บ่าวตุ้ยเนาะ ยังอีกทางนั้นบัดนี้ ยังให้ข่อยกางซอยบ่ โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ มันกางมีเปลี่ยนมานะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมกางเต็นท์ซอยเพิ่นก่อน นี่ครับพี่น้อง <coughs> มาแล้วถืกใส่รถพี่น้องเอ้ย มันน่ะเอ็ดเป็นคนรู้จักกัน นี่ครับพี่น้อง เอ้า เจ้าขายหยังล่ะ
ขายเบียร์กับลูกชิ้น
นี่ครับพี่น้อง LED เจ้าไปไส ข่อยบ่ทันได้กินยาเลยเจ้า ข่อยเซาเว้ากับเจ้าแล้วล่ะ ป๊าด สวัสดีครับ ป๊าด พี่น้อง บ้านนี่คือมีแต่ผู้ขาวๆ กินโอโม่เข้าไป กินแฟบเข้าไป บ่หรือกินหยังเข้าไป แต่ละคนมานะ เอ้ย อัน ป๊าด LED เจ้าคือเลือกร้านถืกใจข่อยแท้ <laughs> ลาวขายหยังแน่ ลาวเฮ็ดหยังแน่นี่
ขายเครื่องสำอาง
พี่น้อง ข่อยบอกไว้เลย พี่น้อง FC บ่าวตุ้ย ข่อยฮู้อยู่ว่าอยากให้เปิดแมส บ่ให้เปิด เดี๋ยวพี่น้อง ผู้ใดมา กลับมาตรงข้ามนะ ชื่อละอันหยัง บิวตี้บ่หยังนะ
บิวตี้ช็อปค่ะ
บิวตี้ช็อปครับ โอ้ย บ่ไงก็ไปแซวเขาสาวกินข้าวปุ้นแล้ว บัดนี้มาเจอคนนี้บัดนี้ ฆ่าเลยได้บ่แม่ค้า ฆ่าผู้นั่งเลยได้บ่ ฆ่าเลย บ่หยังดอก นี่ครับพี่น้อง โอ้ย <laughs> นี่ครับพี่น้อง ผมเพื่อสิหานั่นให้พี่น้องได้ อุ้ย เพื่อสิหาพิกัดได้ เพื่อสินี่ได้ครับน้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อย แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวตุ้ยนะครับเด้อ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สรุปแล้วเท่าไหร่นะ กี่วันนะ 999 บาท กี่วันนะ
99 99
วันที่เท่าไหร่
วันที่ 12 ถึงวันที่ 29 อะ
วันที่ 2 ถึง 29 เนาะพี่น้องเนาะ 999 บาทเด้อพี่น้องเด้อ กลุ่มปิดพี่น้อง เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ